ทินะทิเนสารเตมะทันตีหิตวานะเนกะวิวิวิธานิจุปัทถวานิโมกขังสุขังอธิคเมยะนะโลสปัญโย มหาการุณิโกนาโถหิตายะสัพพปานิทังปูเรตวะปารมีสัพพาปัตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวัชเชนะ โหนตุเตชยมัง คะลังชยันโตโพธิยามูเลสกยานังนันทิวัตโนเอวังตวัง วิชโยโหหิชยันสุชยมังคะเลอปะราชิตาบัลลังเกสีเสปถาวิโปคะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอัคคัปปัตโตปโมทติสุนัขขตังสุมังคลังสุปภาตังสุหูทิตังสุขโนสุมหุโตจะสุยิกถังปามจาริสุปทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังปณีทีเตปทักขินาปทักขินานิกัตวานะลพันตัตเถปทักขิเนภวันตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสถีภวันตุเตภวันตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสถีภวันตุเตภวันตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทธาโสถีภวันตุเต สิบห้า ปฏิ ทานะ คาถา ยาเทวตาสันติวิหาหาละ วาสินีถูเปคะเลโพธิคะเลตะหิงตะหิงตาธัมมทาเนนะภวันตุปูชิตาโสทิงกะโลนเตทะวิหาละมันทะเลเถราจะมัชชานวกา จะภิกขเว สาลามิกาทานะปตี อุป อุปาสกาคามาจะเทสานิขมา จะอิสลาสัมปานะภูตาสุขิตาภวันตุเตชะลาภุชาเยปิ จะอันทะ สัมภวาสังเสทชาตาอะทะโวปปาติกา นิ ยานิกัง <coughs> ธัมมะวะลังปฏิ จะเตสัมเพปิทุกขัสสะ กะโลนตุสังขยะ ธาตุจิลังสตังธัมโม ธัมมันทะทะ ทะลาจะปุคะลา สังโฆโหนตุส มัคโควะ อัฏฐายะจะหิตายะจะอัมเหรักขตุสัพ ธัมโมสัพเพปิธัมมจาริโนวุฑฒิงสัมปาปุเนยามะธัมเมอริ ยัปปะเวนทิเต ปะสันนาโหนตุสัพเพปิปานิโนพุทธสานะเน สัมมาทาลังปะเวชันโต กาเลเทโว ปะวัสสตุวุฒิ ภากายะสัทธานังสมิทธัง เนตุเมทะนิงมาตา ปิตาจะ อัจ ละชังนิจังรักขันติปุตตะกังเอวังธัมเมนะราชาโนปะชังรักขันตุสัพพทา สิบหกเทวตายุโยชนา ชนะคาถาทุกขปัตตาจนิทุกขาพยปัตตาจนิพยาโสกปัตตาจนิโสกาโหนตุสัพเพปิปานิโนเอตาวตาจะอัมเหหิสัมภะทังปุญญสัมปะทังสัพเพเทวานุโมทันตุ สัพพะสัมปติสิทธิยาทานังทะทันตุสัทธายะสีลังรักขันตุสัพพทาภาวนาภลิตาโหนตุคันฉันตุเทวตาคตา สิบเจ็ดสุมังละคาถาโหนตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพะเทวตาสัพพะพุทธานุภาเวนะโสถีโหนตุนิรันตลังโหนตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพะเทวตาสัพพะธัมมานุภาเวนะโสถีโหนตุนิรันตลังโหนตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพะเทวตาสัพพะสังฆานุภาเวนะ โสถีโหนตุนิรันตลัง สัพเพพุทธาภลปัตตาปเจกานันจะยังพระลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพโสสัพเพพุทธาภลปัตตาปเจกานันจะยังพระลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพโสสัพเพพุทธาภลปัตตาปเจกานันจะยังพระลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพโสสัพเพพุทธาภลปัตตาปเจกานันจะยังพระลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพโสสัพเพพุทธาภลปัตตาปเจกานันจะยังพระลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพโสสัพเพพุทธาภลปัตตาปเจกานันจะยังพระลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพโสสัพเพพุทธาภลปัตตาปเจกานันจะยังพระลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพโส สัพเพพุทธา balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร และอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัย ด้วยการสาธยายบทสวดมนต์ พระสูตร พระปริตร และพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้านายภชเมธ แจ่มใส ขอให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวง ขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลาย โปรดอนุโมทนาบุญในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาบุญแล้ว โปรดอำนวยอวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐี เหรียญยอดเศรษฐี เหรียญไหว้ครู หกสิบแปด ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งสร้างขึ้น ให้เปี่ยมล้นด้วยอานุภาพแห่งพระปริตร จงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ สาธุ